สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าเบอร์โทรติดต่อที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ น้องมีบริการส่งฟรีทุกรายการนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้นะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ วันนี้มีพระมาแบ่งปันทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ รายการละ สามร้อย บาท ถ้าปิดคู่ที่ สอง องค์นะคะ น้องลดให้นะคะ เหลือคู่ละ สี่ร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถโทรปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงพ่อสุดนะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหกรอบนะคะ เปิดแบ่งปันที่ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระชัดเจนสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เปิดแบ่งปันที่ สามร้อย บาทเหมือนกัน ถ้าปิดคู่สองรายการนะคะ พิเศษเลยปิดคู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ คู่ละ สี่ร้อย บาทนะคะ สามารถจับคู่ได้ทุกองค์เลยนะคะ สามารถจับคู่ได้ทุกองค์เลยนะคะ เพราะว่าพระราคาเท่ากันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนนะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ไม่ต้องดูให้จบคลิปนะคะ สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ พิจารณาได้ตามความชอบเลยนะคะ ว่าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ห้านะคะ รายการที่หก องค์นี้มีรอยแตกนะคะ เศษพระยังอยู่ในกรอบนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ คุณแม่บุญเรือน เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะ รายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทิม เหรียญเจริญพรนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าเลี่ยมใส่กรอบไว้แบบนี้นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เจริญพรล่างนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นพระมเหสวน รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงเก่านะคะ เหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะคะ อายุครบร้อยหกปี ปีสร้างปีสองห้าสี่สามนะคะ วัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนเป็นเนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่สินนะคะ เป็นหลวงปู่สินนะคะ วัดละหารใหญ่นะคะ จังหวัดระยองเหมือนกันนะคะ หลวงปู่สินองค์นี้เป็นจัดสร้างปีสองห้าห้าห้านะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหลวงปู่ทิม อันนี้จะเป็นเหมือนเนื้ออัปปาก้านะคะ องค์นี้จะเป็นเหมือนเนื้ออัปปาก้านะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ อายุ เก้าสิบห้า ปีนะคะ วัดละหารไร่ จังหวัดระยองนะคะ ที่ระลึกการสร้างศาลาการประเรียนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี่เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบสามเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านใต้ฐานจะมีต่อโค้ดมาสอง สอง สอง เขาเรียกว่าสองจุดนะคะ มีต่อโค้ดวัดกับต่อโค้ดธรรมจักรแบบนี้นะคะ ต่อมาสองโค้ดนะคะ องค์นี้รายการที่ สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นหลวงพ่อเงิน เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสี่ ใต้ฐานมีต่อโค้ดนะคะ ใต้ฐานมีต่อโค้ดตัวเลขนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ หลวงปู่ทวด ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเกศชโยนะคะ ด้านหลังเป็นเนื้อผิวแตกลายงานะคะ องค์นี้เกศชโยพิมพ์ เก้าชั้นนะคะ องค์นี้เป็นเกศชโยพิมพ์เก้าชั้นนะคะ เนื้อผิวแตกลายงานะคะ เป็นรายการที่ สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เหวินนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เหวินนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เลขโค้ดสองหนึ่งเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่เหวิน เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเรื่องสมณศักดิ์นะคะ พระอุปชานะคะ พระครูโสพลกิติยาธรนะคะ ปีสองห้าห้าหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เขียนว่าเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะคะ องค์นี้เป็นแร่เหล็กน้ำพีนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นทรงคุณแผนนะคะ แต่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหน้าเป็นหน้ากากทองแดงแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ มีรอยฝังตะกรุดนะคะ มีรอยฝังตะกรุดแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นพระโพธิสัตว์พังพการนะคะ พระนาคปกนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อน้อยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เขาไม่ได้เขียนมานะคะ ก็หน้าตาเหรียญแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นเหมือนแกะแบบ แกะบล็อกมือสมัยก่อนเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ มีความตื้นๆนะคะ มีความตื้นๆนะคะ ความคมชัดค่อนข้างไม่เท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นบล็อกแกะมือแต่น้องไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรอยตะไบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นรอยตะไบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใต้ฐาน อันนี้จะเป็นใต้ฐานนะคะ อุ๊ย เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ใต้ฐานต่อโค้ดมาสอง สองอย่างเหมือนกันนะคะ พี่ลองดูหน้าพระได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องก็ไม่ทราบปีพศนะคะ เพราะว่าหน้าพระจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ พระพุทธชินราชเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เป็นรูปหล่อเก่าหลวงพ่อเดิมเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อเก่าหลวงพ่อเดิมเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบนะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงิน อันนี้เหมือนเนื้อตะกั่วเลยนะคะ องค์นี้เหมือนเนื้อตะกั่วเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ มีความเก่านะคะ มีความเก่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขกับน้องนะคะ เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาททุกรายการนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นปิดตานะคะ เป็นปิดตาแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ดูความเก่าดูภาพความเก่านะคะ อันนี้ไม่ทราบปีพศนะคะ นะ แต่ก็น่าจะเก่าเลยนะคะพี่นะ ดูจากคราบนะคะ ดูจากคราบ ดูจากเนื้อผิวพระนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเสมานะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ เสมาหลวงปู่หมุนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ ปีพศสองห้าสี่สามนะคะ ปีพศสองห้าสี่สามนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เหรียญนี้นะคะจัดสร้างที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์อุปสมบทนะคะ เอ้ย อุโบสถนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชเก่าแบบนี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชเก่าแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์วัดนะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์วัดนะคะ เปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาททุกรายการนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้า ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเป็นพระผงนะคะ เป็นพระผงรุ่นดวงเศรษฐีนะคะ เลี่ยมกรอบกับน้ำให้นะคะ มีเส้นเกษาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นเกษาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม อายุแปดสิบสองปีนะคะ อายุแปดสิบสองปีนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ตัวยันอักขระชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าเหมือนกันนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้เป็นเหมือนหลวงพ่อไปเลยนะคะพี่ องค์นี้เหมือนหลวงพ่อไปเลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ดูจากเนื้อเหรียญนะคะ เป็นทองเหลืองเก่าหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่านะคะ องค์นี้เหมือนมีหน้ามีตาเลยนะพี่นะ องค์นี้เหมือนมีหน้ามีตาเลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ เปิดแบ่งปันสามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่นะ ปิดคู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมเนื้อตะกั่ววัดระหารไร่นะคะ วัดระหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิม รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เป็นหล่อโบราณเก่าแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทิมเหมือนกันนะพี่นะ อันนี้จะเป็นใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานนี้เป็นเหมือนตัวยันอักขระเลยนะคะ ใต้ฐานนี้เป็นเหมือนตัวยันอักขระเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ หลวงปู่ทิม ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดรายการที่สี่สิบสาม เป็นเนื้อผิวเหมือนเนื้อว่านนะคะ เป็นเนื้อผิวคล้ายๆเนื้อว่านนะคะ เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ นี่สองเนื้อให้ดูกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระลึกลับปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระลึกลับพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อไปไหมคะ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อไปไหมคะ เป็นหล่อโบราณเก่านะคะ เป็นหล่อโบราณเก่านะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิด เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่สี่สิบหกนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะพี่ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระแหวกม่านนะคะ เป็นพระแหวกม่านนะคะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตาปั๊มวัดด้วยนะคะ องค์นี้ด้านหลังมีตาปั๊มวัดด้วยนะคะ วัดโคสิตารามแบบนี้เลยนะคะ เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหมือนเนื้อชิ้นเก่าเลยนะคะ เป็นหล่อนี้เนื้อชิ้นเก่าเขาเรียกว่าพระลีลาย่อนะคะ พระลีลาย่อนะคะ เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าแบบนี้นะคะ องค์นี้ส่องง่ายเลยนะคะ ไม่มีกรอบไม่มีอะไรสะท้อนเลยนะคะ ดูจากเนื้อผิวก็เก่าแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีพญาครุฑนะคะสององค์นะคะ ด้านหลังมีพญาครุฑสององค์แบบนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะคะ เป็นรอยมีรอยแตกลายงานะคะ มีรอยแตกลายงาแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ มีทั้งหมดห้าสิบรายการนะคะ ก็ลงครบแล้วนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลย ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆพระบ้านๆมาแบ่งปันให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ